สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำไอ้หัวสปริงเกอร์ใบบัวนะครับ หัวสปริงเกอร์ใบบัวที่ให้รัศมีน้ำรอบทิศทาง 360 องศา ทีนี้ว่าบางตัวที่ส่งไป ลูกค้าอาจเจอปัญหาน้ำออกไม่เท่ากันรอบทิศทางนะครับ ทีนี้ตรงนี้คือมันเป็นปัญหาอาจจะเกิดจากการขนส่ง ไม่ได้เสียนะครับ หัวใบบัวไม่ได้เสีย ปัญหาจากการกระแทกจากการขนส่งอาจทำให้หัวทองเหลืองนะครับ หัวทองเหลือง เอียงไปด้านใดด้านหนึ่ง คือยกตัวอย่างอย่างในรูปนะครับ หัวมันเอียง พอเอียงปุ๊บเนี่ย น้ำมันจะออกไม่เท่ากัน ไม่รอบทิศ ด้านที่เอียงสังเกตนะครับ ตรงที่เอียงเนี่ยเอียงลักษณะเนี้ยทีนี้มันมีวิธีแก้ง่าย ๆเลย ก็ไปหาเนี่ย marker อย่างนี้ก็ได้หรืออะไรก็ได้นะครับ ที่มันดันเข้าไปในช่องข้างล่างได้ พอดันปุ๊บมันจะทำให้หัวตรงจากเอียงเป็นตรง สังเกตนะครับ มันจะมีเสียงดังก๊อกดันเข้าไปนะฮะเนี่ยแค่นี้ครับ หัวก็จะขึ้นตรงละตอนนี้ก็หมุนก็หมุนได้ปรับได้ทุกอย่าง น้ำก็จะออกรอบทิศทาง ง่ายๆครับ แค่นี้แก้ปัญหาได้เลย ไม่ยากลองทำดูนะครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ